เดี๋ยวกองอะไรเนี่ยหัวทรัพนี้พอดีพี่น้องบูง่ายแล้วก็บบหน่อยพอดีได้ราคาแพง สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสกครูสุกคนเนาะมามามาพ่อแม่พี่น้องมาืม้นนี้มากินข้าวเ้าน้ำกันเนาะมาเบ่งอาหาร,รเ้าจยังมากินได้มมืนอน้กินข้าวเส้าเ,าเ,เนื้ตอนนี้ก็เจ็ดโมงเนาะจะเอาเข้ามามา มีกองเข้าเหาเนาะนี่เนาะมื่อนี้กับบริษัทบุญนักกับพักเวียกเนาะหัวหน้าบุญนักก็ได้พักเวียกพี่น้องก็เลยมาซ่วยมูคือเก้ามาเฮ็ดงานเสริมมอก่อนอระบายอระบายงานอระไรไงเสริมก่อนมาฮับจบนะพี่น้องนี่ละพี่น้องเขานะอู้คนลาวเขานะไปเสียดกับโบทีมข้าวเหนียวเลยลืมโบได้พี่น้องข้าวเหนียวเขานี่นะ มีของฝากที่เมืองไทยเลยอ๋อขอันนี้ของฝากที่เมืองไทยขอบคุณครับขอบคุณครับอันนี้น้ำพริกแม่ดาอะไรอ่ะซื้อบาทน้ำพริกแม่ดาวะอือโอ้ซื้อมะุ่วงปะวันที่25จะเอาซีนกินตอนนี้เลยสิเป็นยังไปฝากมีใบว่ายนะไว่าอ้าวขอบใจไร้ขอบคุณครับ นี่เนาะป่าเพ่นามาฟักเพื่อนกับบ้านกับอันเมืองไทยซ่องซับอันก่อนขอบพูดหลายๆครับมาบ้านนี้บ่มาบ้านนี้เนาะว่าลงว่าขึ้นเครื่องใหม่ๆเลยขึ้นเครื่องใหม่ไม่ขอบพูดครับหาตังค์ได้เยอะๆกลับบ้านหลายๆไม่พ่อแม่ไสเยอะๆอะไรยุงวะเจ้าก็ให้คอยไสตัวอันนี้อาหารเขาอ้าวบุฟเฟ่ตยังวันเล้มีแต่ซุปเนี่วันนี้นะ ซุปเปอร์ุเกะลำปีกลีตเบวกลำปีอ้น้ำซุปเนาะนี่รัพ่อคั่วอะไรพี่น้องเสบเสบกระทะเล็กหรเสีกระทะย่งหงเสีกระทะ่เกะทะเล็กรจอยคนน่ะกินง่ายกินง่ายอยู่ง่ายพี่น้องเนี่ยกระพ้กระลำปีนะ Này mình hi kinh tắt ốc chắc suốt mà xuất sột là nên là kinh mép ngay ngay đấy nè. Ở mịt mà nhọc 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 bên hoa như thế này là phải nọ Mình sẽ ở những giày này hồi được bà Ai tập tập đi Má má kênh kênh kênh. Arigato. มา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 ทะเบียนมาโซทะเบียนมาโซนี่นาะป่าสักเพอนเอามีไว้วมาต้อนเนาะขอบอกขอบใจเพื่อนไๆเนาะมีว้ซักรุนเก่าเือนี้นะรุ่นี้เสียบนะลกลานกสูตรตั้งเดิมต้นสบับต้นสบับต้นสบับต้นเอนสบบแว่าต้นสบับเอาว่าโบราณ่มีกินเสือลูกเสือลูกสูตรตั้งเดิม สูตรดั้งเดิมเลยนี่ยสูตรเดิมโอจี้มั่วเลยเนาะไม่่ใชสูงมั่วเลยมีอะไรออกมาครั่งแรกอันนี้เนาะกเฮ็ดเป็นบ่อลนะต้นอันสร้างมีอะไรไหมเนาะเรียกว่าสูตรดั้งเดิมอืมสูตรดั้งเดิมกับสูตรดั้งเดิมมันเป็นสูตรโบราณกันเลยเดี๋ยวจะเข้งบริษัทพนเขียดเลยเอากินจใจใครแม่เอฟเขาหน่าเอายังมากินเลยให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิ้งทางบ้านนี่นะ มาอยู่ญี่ปุ่นเด็กกินยังไงนี่นะพุ่นนะกินผักกระหล่ำก็กินเป็นหัวจังสีเลยพี่น้องเปิดออกมานี่ข้าวเหนียวพี่น้องเฮ็ดเบียเฮ็ดงานอยู่ญี่ปุ่นก็กินข้าวแล้วก็กินผักกินมันเลยพี่น้องเอามาซุ่มกันอยู่แต่ว่าเอามาเพราะามันนี่นะบริขิบของกันไดยบริกินของกันอีกกินนี่ขาเรียกตำรวจมาจับเลยอันนี้ซ่อมคนเฮากับถอดไก่นะพี่น้อง nắp thọt một sầu ấy nọ thọt cây là cả treo không bên khóm sao mà chơi này ốm mà không giang thì mình khay bốc hết rồi phải đấy sang à อันนี้เนาะคนกินเขาอันนี้ไม่ยังปลาเนี่ยนะเลี้ยงงี้กว่าทัวร์ทัวทัวเลื่องเนาะทัวเลื่องทัวเลื่องยุบนาโต้ปลาแซลมอนนตโต้ทัวเลื่องเนาะปลาแ่ปุอนว่านัตโตนนัตตโี่เขาเจาะใส่แบบนี้เนาะเนี่ยพี่เนาะผมใส่เขาเจาะซื้อกับแบบนี้มาเลยง่ายยุง่ายครับเขาเจาะเนี่ยง่ายกิง่ายกินแล้วมีโปรตีนกินแล้วแข็งกินแล้วมีโปรตีนเนี่บอวมีโมเมนต์โปรตีนมา เราก็ใส่ไข่แล uh ้ว oh. ก well, so ็ว <sa iden> <m uch o invece> so ิธีการกินเลยแล้วก็ไข่ใสะไข่พี่น้องไข่เดิยบไข่เดียบด้วยครับไข่ไข่ดิบเดีบวะไข่เดีบดีบเนี่ไข่เดียบเดียบไข่เดีบดีบโอ้ยไข่เดีบดแล้วก็ใส่โซ่ใส่ซอสเนี่นตโอเม้นทำซีอิ๊วไปไม่หยูเนตน้ำซีอิ๊วโซยูโซยูโจได้ใส่ซีอิ๊วไปน้ำปลาไปเท่ากันนะซีอิ๊วซีอิ๊ว สอดญี่ปุ่นแล้วเขาตีไข่รำกันนี่โอ้ยเนี่ยกินนี่ครับกินง่ายๆคนเนาาคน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 ให้ลงเขากินละแข็งครับเมื่อคืนแข็งกินละแข็งครับแข็งแรงกินละแข็งแรงครับผมคลิกแรงบะหมี่มดแรงมาอยู่น้ำกระลำบะหมีนี่มาอยู่น้ำกระลำเมื่อตอนกินกินละแข็งแรงบะหมี่ครับมดพ่อเลยเนี่ย เนี่ย่ตมในมจะเป็นแบบนี้นะพี่เหรเป็นมัโรวดลสยลายค่บอันนี้กินอาหารนกครับเนี่ยครับกินอาหารนกสบายสบายอันนี้เขาปนสไลส์ไร่ไข่ริบเน่ะ เพ็่นงไหนเสียบไรครับเสยบไรวะฮะคนมือนเนาะหาสังไห้หมดนี่นะพี่น้องเอาจให้ยังมีกรลำเนียกินสดสดเลยตอสวนกินสดสยบายครับเนี่กร่ลำเยกินสดสดเลยเนาะใส่ซอสจุกเสยบไรครับ หวานกะล่ำปลีญี่ปุ่นนี่หรอหวานเด้พี่น้องกะล่ำปีญี่ปุ่นหวานอีหลีเด้นี่เนาะบ่ได้โมเด้เนาะอหวานอีหลีตัวจริงมาวาเนาะอือ่บอ่าอันเจนอ่อฮมานตะลกมาแนวหันพวกเฮา2คนก็ได้เนาะจำเจียวกินๆจ่อยกินๆๆ พอตาพอตัดเลยสองลอยกองเลยอะไรสบายถอดไก่ยอะไรเถลี่เป็นอะไรแสบแสบเจ็บบ่ไก่กันไรกนบ่ไกะกันไรเกะกันไรดาวคาดดาวคาดครับเดี๋ยวพักกินข้าวเซาเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวกินข้าวเซาเราบนนักเสภาพ่อแม่พี่น้องลงสวนเนาะมัณฑิตเน่ะบัณนีตกะ สีกินข้าวกันเนาะหลังจากกินข้าวแล้วพักผ่อนบุญนึงกับสิพาพ่อแม่พี่น้องลงไปตัดผักบัอฑิตนะผมมีกระปุกที่บ้านอยู่ย่สิไปตั้งกองให้พ่อแม่พี่น้องในเบิ้งเนาะเดี๋ยววันนักข้อกินข้าวจักแป๊บกันเนาะอ้าวแล้ก็กินข้าวกินน้ำอิ่มนะพี่น้องเดี๋ยวเ้าก็บชิโรงงานกันบัดนี้นะนี่แหละพี่น้องมากมากิีเต้าอิ่มแล้วตีเริ่มลงเบียร์เลย ทำงานทำงานมีทัานกิจวัตรมีท่านส,ส่งสารส่งเสียงอยู่เนี่โอ้ยอย่างหลายพี่น้องส้นนี่นะส้นเพิ่นนี่นะพุละไประหัตพุละพี่น้องพุละเจนพุละพู้ยเฮ้ยจุดตัวมาเตะยั่วลิโอนี่มันจุดตัวมาเตะ เราบอกว,ว่าฟังเพลงบอกั่หนุวว่บอกเราว,ว่าบุนหนึ่งกันว่ามุานักอัดคลิปอยู่เนาะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เพลงพิ่บดีบุรณะกาสิไปเฮ็ดเวียกงานกันเนาะนะเดี๋ยวจะตั้งกองปันว้นะพี่นนุ่มคนเราสจะผจงจับกองกบสิบุริเวียกได้งานจากน้อยเนะพักเล่างามเลยพี่น้องพักเราพอดีหวัวได้มาตรท่านเลยนี่แต่ว่าพักอันข้องอัน หู้นาบุญนักเหมือนหัวไนโพี่นรอไงจว่าเั็เซียนกองเง็เซกเกตนี้ครับพี่น้องไม่ว่าเพิ่นเงดตักองหนึ่งตัวเปดหัวเนะมันเง็ด่าไรมันครับมันกลายมาจะท่านเพิ่นแั่ไวยเง็ดเซียนกองหัวนสี่สหัวเนา่มันก็ราคาถือเพิ่นบ่อใดบนบ่มีกำไรหนอเพิ่นเราทิม เป็นเอาทีมมืด่วนเลยว่าเป็นตาชิไรคักหนูแต่ว่าของเหล่านี้พอดีเนี่ยพี่น้องพอดีงาม หัวใหญ่หัวน้อยกับเอ่อหัวตัวพอดีหนุ่หัวตัวปานกลางราคาบวกขึ้นกันเลยพี่น้องคนญี่ปุ่นเขาจะเอาบุมักกินหัวใหญ่นะพี่น้องเคยบุญนักเคยทถ้ำหัวหน้าเราเป็นยังเขาจะเกินหัวใหญ่คือบัวใบคายคือคนคือว่าได้ราคาถึก่นว่าเอาไปขายมัมีคนซื้อกินพี่น้อง แบบว่าครอบครัวคนญี่ปุ่นมันมีน้อยคนนะครอบครัวหนึ่งนเนาะเขาจะแบบว่าบุซื้อไปไล่เนาะเป็นจริงๆเขาซื้อไปเฉพาะพอกินคาบเดียวแล้วก็แล้วบัดยักษ์มาเราจึงซื้อมาแบบว่าบุซื้อไปไล่เนะมันก็นเลยบดไ้ไข่เนะาะบดได้ไข่เพื่อนกับโบเก็บซื้อบบเก็บซื้อกับบัดห้าก็มาตกกยู่นามันพีละสาวกับเสตะก้อนู่ส่วนพีละ แต่ว่าก็มีบางบริษัทเพื่อนก็เอาไปอยู่แบบว่าเพื่อนเก็บซื้อไปอันเขาอันห้องงานเอาไปเฮ็ดอันนั้นนะแบบว่าบริษัทไปขายหน่อยเพื่อนเอาไปเฮ็ดเมี่ยงอันกิมจอกกิมกิพักกระป๋องปีอเนาะอันนั้นแพ้หัวหน่อยหัวใหญ่เพื่อนเอาหมดมเนี่ยหัวซับนี้พอดีพี่น้องบวใหญ่แล้วก็บหหน่อยพอดีได้ราคาแพง Ya, tidak dead horn yang menyusun dead of the soul. ¿Qué <c oughs> อันนี้เราจะฮับพิสอบย<ด>กแก๊ซยางเดียวนะพี่หนอง่ว<ด>งคนก็ไปตัดติลุมท้าเนาะเอาละพี่หนอมาฮอนนี้กับบนนกักการสิบปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวก็เจอกันอีพีต่อไปเนาะพี่หนาอ